ที่ดีคือหวังดีกับลูกค้าอย่างจริงใจ เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเขาไม่น่าหา Birkin หรือ Kelly ให้ได้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าทำอย่างไรเมื่อ SA ลาออกนะคะ โดยรวบรวมจากคำแนะนำของเพื่อนๆเราและจากประสบการณ์จริงของเราเองค่ะ ก่อนเราเข้าสู่เส้นทางสาย Hermes Journey นะคะ ก็แอบมีถามเพื่อนว่าอ้าวแล้วถ้าช็อปไปอะ SA ลาออกทำยังไง เพื่อนก็แนะนำว่าไม่เป็นไรตราบใดที่อยู่สาขาเดิมนะคะ เขาก็นับยอดต่อให้ แต่ พอรายละเอียดจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปค่ะ เริ่มเล่าแบบตามไทม์ไลน์ของเราเลยแล้วกันเนาะก็คือเราอ่ะ ก่อนสิ้นเดือนมีนานะคะ สักหนึ่งอาทิตย์ก็ SA ก็โทรมาว่ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะ เข้ามาหาไหมแล้วก็แบบว่าตอนนั้นก็คือแบบ เหมือนปีนี้ใช้มาเยอะแล้วเนาะก็อยากจะถามคร่าวๆว่าเข้าไปหามีอะไรใหม่ยังไงแล้ว SA ก็เลยจำเป็นต้องแจ้งให้ทราบทางโทรศัพท์ว่าเขาว่าจะออกสิ้นเดือนนี้แล้วแล้วก็แบบเหวอมากช็อกไปนิดแบบเอ้ยอะไรยังไงแล้วก็บอกโอเคก็เลยนัดวันเข้าไปเจอนะคะ แล้วเราก็เลยมานั่งนับยอดดู ซึ่งมันก็ไม่มียอดตายตัวเนาะ Hermes ว่ายอดเท่าไหร่จะได้กระเป๋าใบไหน แต่ก็มียอดที่คนส่วนใหญ่ได้กันนะเราก็คิดว่าที่ผ่านมายอดเราอะค่อนข้างถึง Constance อีกใบแล้ว ก็เลยคิดว่าเอาละยังไงก็เดี๋ยวขอ Constance ไป แล้วก็ไปศึกษาราคา Constance ในไทย ซึ่งแบบปวดใจมากอะ Constance ในไทยอะก็คือราคาประมาณ 80-90% ของราคา Birkin 25 เราก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ชอบ Constance ขนาดนั้นอะแต่ก็แอบคิดว่าจะแบบอาจจะเอามาไปก่อนนะคะ เพราะว่าถึงเรื่องที่เคยได้ยินใช่ไหมคะ บอกว่า SA ออกทำยอดสาขาเก่า ยังไงก็นับยอดต่อให้ แล้วก็แอบรู้สึกว่ามันอาจจะไม่นับต่อหรือเปล่า ก็เลยอยากว่าเอาให้เป็นแบบคลีนๆจบเป็นคนๆไปใช่ไหมคะ ปรึกษาเพื่อนอีกคนนะคะ เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยถึงยอดจะถึงแค่ Constance อ่ะให้ลองขอ Birkin Kelly ไปเลย เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นแอบนึกถึงแบบโอ้โห กลยุทธ์การต่อรองของประธานาธิบดีทรัมป์เลยนะคะ เขาเคยเขียนไว้ว่าการจะไปต่อรองอะไรเนี่ย วิธีของเขาก็คือ aim high ไว้ก่อนนะคะ ต่อแบบเยอะๆไปก่อนหรือแบบบอกเป้าหมายไปสูงๆไปก่อนแล้วก็โอเคเดี๋ยวลองทำตามนั้นดูนะคะ แล้ววันก่อนจะไปหา SA ก็ยังแบบไม่ค่อยสบายใจเลยก็เลยโทรหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ โชคดีมากๆเลย เพื่อนเรานะคะอยู่กับเพื่อนของนางซึ่งก็เป็นสายน้องมาทั้งคู่นะคะ แล้วเขาก็เลยให้คำแนะนำเหมือนกับเพื่อนของเราอีกคนเขาก็เคยลองขอ Birkin Kelly ไปเลย แล้วกับให้ความหวังด้วยว่าเฮ้ยมันก็มีเคสคนที่ได้มาเลยเหมือนกันนะ เราก็เลยโอเค เตรียมใจแล้วก็แบบเตรียมเงินเตรียมทุกอย่างไปนะคะเผื่อเพราะว่าถ้าต้องการ Birkin หรือ Kelly เนี่ยมันก็ต้องซื้อของเพื่อปิดยอดเพิ่มนะคะ ก็แบบสำรวจด้วยว่าเราซื้ออะไรมาแล้วซื้อมาใช้บ้าง อันไหนใช้เยอะอันไหนคุ้มควรที่จะซื้อแนวเดียวกันต่อนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะใจเราอ่ะไม่อยากทำยอดอะไรเพิ่มนะคะเพราะความจริงตั้งแต่ต้นปีมาตั้งใจว่าปีนี้จะช็อปให้น้อยลงเยอะซึ่งผ่านมา1 2 3 3 เดือนเนาะก็ทะลุเป้าที่ตั้งไปแล้วก็ไม่อยากถลำลึกไปกว่านี้เท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันแบบ มันก็ควรให้มันจบๆไปเนาะไม่งั้นยอดที่มันทำไปบ้างแล้วมันก็เสียเปล่าจากนั้นพอเข้าไปถึงนะคะก็แบบเข้าไปคุยกันปรากฏว่า shot feel อีกแล้วค่ะเพื่อนๆเหมือนตอนครั้งนู้นนะไปดูคลิปกันได้นะคะที่ SA บอกว่าเฮ้ยให้รีบเข้ามามีกระเป๋าจะให้เอาตอนนั้นน่ะก็คิดว่าจะได้กระเป๋า quota bag แน่ๆปรากฏว่าเปล่าจ้าตอนนั้นรีบให้เรียกให้ไปเอาพิโคตินนะคะครั้งนี้ก็อีกเช่นกัน shot feel อีกเช่นเคยค่ะเพราะว่าธรรมเนียมปฏิบัติเขาอะไม่เหมือนกับอีก2สาขาที่เพื่อนเราทำอยู่นะคะก็คือเพื่อนเราที่อยู่สาย Hermes ด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่อีก2สาขามากกว่านะคะอีก2สาขานั้นอะเหมือนตอนเวลา quota bag ใช่ไหมคะก็จะแบบปิดยอดในวันเดียวกันแล้วก็ได้ quota bag ไปเลยสาขานี้ถึง SA จะออกก็ไม่มีข้อยกเว้นนะคะก็คือ เป็น คือต้องปิดยอดก่อนแล้วก็คือต้องไปเข้าคิวต่อกันแต่ SA นะคะก็ให้การ assurance เรานะคะพยายามแบบว่าพูดให้เราสบายใจนะคะแล้วก็แบบว่าพูดรับรองว่าสาขานี้นะคะยังไงปิดยอดไปก็คือไปต่อคิวเท่ากันทุกคนนะคะแล้วข้อดีก็คือสเปคก็คือระบุได้นะคะแบบที่เราบอกเลยแล้ว SA อ่ะก็มีแนะนำ SA คนใหม่ให้เลยนะคะว่าคนนี้ชื่อนี้จะมาดูแลเราให้แลกไลน์กันไว้แล้วก็ น้องเขาก็มาคุยกับเรามาสอบถามว่าเป็นยังไงชอบแนวไหนชอบอะไรนะคะระหว่างที่ SA เราอะไปดูเรื่องอื่นให้เรานะคะหลังนั้นก็แบบเฮ้ยเอายังไงดีอะแต่ว่าตอนหลังเอาเพื่อนก็มาบอกว่าเพื่อนเราอะคิดว่าการที่ SA เราอะเขาพูดแบบเนี้ยนะมีโอกาสเป็นไปได้จริงได้สูงเพราะว่าเขาไม่ได้แค่พูดลอยๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวใช้ SA คนอื่นต่อดูแลให้นะแต่เขาว่ามีการเลือก SA แล้วก็พา SA มาแนะนำให้เราเลยแล้วก็เราว่า story อ่ะมันก็ค่อนข้างสอดคล้องกับที่เรารู้มาว่าที่นี่อ่ะปิดยอดยังไงอ่ะก็ไปต่อคิวกันเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็แบบยังอยากเหมือนแบบใจมันก็ยังแบบไม่ค่อยสบายใจเนาะก็แบบอยากปิดยอดเลยอยู่ดีนะคะก็ถึงปิดยอดอ่ะก็ไปต่อคิวเหมือนกันนะคะก็คือได้ต่อคิววันที่ปิดยอดแล้วเขาก็บอกว่ามันก็อาจจะมีกระเป๋าหลุดออกมาบ้างแต่ใบที่หลุดอะคิดว่าเป็นใบที่ถึงคุณตะได้ไปอะอาจจะดีใจในวันนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นใบที่ชอบจริงๆอะค่ะเหมือนแค่ ซื้อเพราะว่ามันเวลามันบีบคั้นเฉยๆอะค่ะซึ่งเราก็คิดว่าค่อนข้างจริงและอีกใจหนึ่งนะก็แอบดีใจเพราะว่า ปีนี้ใช้จ่ายไปเยอะแล้วอะก็ไม่อยากใช้จ่ายไปมากกว่านี้แล้วนะคะแล้วเราก็เลยถามนะแต่ก็ยังมีถามต่อนะถามว่าถ้าไม่ได้ Birkin Kelly อะขอ Constance ได้ไหม SA ก็บอกว่า Constance ก็ไม่ได้ค่ะก็ต้องรอเหมือนกัน แล้วนางก็ถามเราว่าแต่ เอ๊ะคุณตามี Constance to Go หรือยังนะคะ เราก็ตาลุกวาวเลยค่ะ เพราะว่าเราอะ มีเจ้า Kelly to Go ใบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราใช้มันบ่อยมากบ่อยกว่าเจ้า Birkin อีกอาจจะเพราะด้วยราคาของมันนะคะ มันน่ารักกว่าเจ้า Birkin แล้วก็การได้มาไม่ต้องทำยอดสูงกว่าทำให้ทั้งราคาจริงจากช็อปและราคาของแฝงที่ต้องพ่วงมา มันน้อยกว่าก็เลยทำให้ใช้ได้อย่างสบายใจกว่านะคะ แล้วอันนี้นะคะ แล้ว SA ก็บอกว่ามันมีสี Go on Go ด้วยนะวันนี้ แล้วก็โอ้ยอยากได้มากเลย เพราะว่าเราอะ SA เคยเสนอ Constance to Go สี Toffee ให้เรา แต่ว่าสี Toffee อะมันเหมือนกับเจ้า Constance Slim Wallet นะคะ เดี๋ยวขอไปหยิบให้ดูแป๊บนึง มันเหมือนกันเกินไปอะคือเราจะมี Constance ไซส์นี้กับ Constance ไซส์ใหญ่ สี Toffee เหมือนกันเลยเหรอตอนนั้นก็เลยปฏิเสธไป แต่ก็แอบเสียดายตลอดมาที่มันไม่ใช่ Constance to Go สี Go on Go นะคะ ถ้าเป็นตอนนั้นก็จะรับนะคะ เราได้เจ้า Kelly to Go มาชอบใช้มาก แต่ก็ยังนึกถึงเจ้า Constance to Go เพราะว่า Kelly to Go อะค่ะ มันจะใส่ของได้น้อยกว่า เนี่ยเห็นไหมมันจะค่อนข้างบาง แล้วด้านหลังมันก็ไม่มีสล็อตใส่ของ SA ก็มีสี Go on Go สนใจไหมคะ แล้วก็สนใจค่ะ แต่ตอนนั้นนะคะก็มีลูกค้าวันนั้นเป็นวันที่แบบลูกค้าแน่นมากนะคะ มีลูกค้ากำลังดู Constance to Go สี Gold แล้วก็สีแดงอยู่ แล้วก็แบบ แล้วพอ SA เราไปถามว่าจะเอาทางกับ SA ที่ขายอยู่ว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะคะเขาก็แบบลูกค้าก็แบบเหมือนจะยิ่งอยากได้สีโกเข้าไปอีกนะคะ เราก็เลยบอก SA ว่างั้นเราอะรีบไปแบบไปแกล้งดูอย่างอื่นทำเป็นไม่สนใจแล้วกัน ก็เลยแบบไปเดินดูรองเท้านะคะ แล้วก็ลองรองเท้านะคะ มันมีโอเรามีโอรานอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นมันมี Oasis ก็คือโอรานแบบมีส้นนะคะ เป็นรุ่น limited มาก็คือตรงหัวมันนะที่เป็นกึ่งกึ่งตัว H อะเป็นผ้าแล้วก็เฮ้ยมันเป็นผ้าสีออกขาวๆครีมครีมแล้วว่ามันน่ารักดีนะ ใส่กับกางเกงก็เข้าใส่กับกระโปรงก็น่าจะน่ารักนะคะ ก็เลยลองดูปรากฏว่าเราอ่ะเป็นคนเท้าค่อนข้างบานนะคะ ใส่โอรานอะเท้าดูเพรียว แต่ไปใส่เจ้า Oasis ที่เป็นผ้า มันทำเท้าเรากับดูบานตามจริงนะคะ ไม่ได้ไม่ช่วยรูปลักษณ์เท้าให้ดูดีขึ้นนะคะ ก็เลยปฏิเสธไป เพื่อนๆมีประสบการณ์ Oasis ไหมคะว่าใส่แล้วมันรู้สึกต่างจากโอรานยังไง หรือว่าของเราที่ใส่แล้วมันดูบานเป็นเพราะว่ามันเป็นผ้ามันเลยไม่ได้กระชับเท้าเท่ากับตัวที่เป็นหนัง แนะนำกันไว้ได้เลยนะคะ SA ก็เดินเข้ามานะคะ พร้อมกล่องซึ่งมีกระดาษคาดอยู่ ซึ่งมีกระดาษคาดอยู่เนี่ยแปลว่ามันเป็นกล่องใหม่ซึ่งยังไม่ได้เปิดมาก่อนนะคะ เราก็ใจแป้วไปแล้วเพราะว่าไอ้สี Go on Go อ่ะที่เราเห็นเขาดูอยู่อ่ะเราเห็นเลยว่าเขาเปิดกล่องแล้วก็เอาสีขึ้นมาดูแล้ว เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราอ่ะไม่ได้สี Go on Go แน่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นสี Etoupe อ่ะเราจะชอบไหม เพราะเราบอก SA ไปแล้วว่าเราอ่ะไม่อยากได้สีดำสีดำอ่ะเรามีทั้ง Wallet on Chain ของ Chanel สีดำที่เป็นอะไหล่เงิน แล้วก็ Kelly to Go ที่เป็นสีดำอะไหล่ทองไปแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้ว SA บอกเราว่ามันมี Etoupe ก็เลยคิดว่า SA ของ Etoupe มาให้เราเพราะนางรู้ใจนะคะว่าคนนี้เล่นเจ็ดสีคลาสสิกค่ะ มาดูกันนะคะว่าเป็นสีอะไร เปิดมาคือเราแบบเซอร์ไพรส์กรี๊ดมากนะคะ นี่ค่ะ สีทองค่ะทุกคน แล้วก็อะไรก็ Gold on Gold นี่มาดูใกล้ๆกันเลยนะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่สวยเนาะ แล้วก็ถาม SA ว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง แล้วก็ SA บอกว่าวันนั้นโชคดีมากคือแบบสต็อกฉ่ำๆเลย แล้วอันที่ SA อีกคนนะหยิบให้ลูกค้าดูอ่ะมันเป็น Gold on Gold แต่เป็นหนังอื่น แล้วมันยังเหลือ Epsom อยู่พอดีเขาก็เลยหยิบ Epsom Gold on Gold มาให้เรา SA ก็แบบตามเคยนะคะ บอกว่าให้เช็คของนะคะ ตะเข็บเป็นยังไงบ้างนะ เราก็เช็คดูแล้วว่ามันเลยสวยเลยอะไม่มีเบี้ยวอะไรแบบเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะคะ นะ แล้วก็คราวนี้นะคะไอตัว สติกเกอร์อะค่ะ ที่กันรอยอะที่เขานิยมให้เราแกะออกเนาะคราวนี้เขาติดมาแน่นกว่าตอนที่เป็นเจ้า Kelly to Go นะคะเห็นไหม Kelly to Go มันจะไม่ค่อยแน่นเท่าก็ยังทำใจแกะไม่ได้อยู่ดีนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราจะรอให้มันค่อยๆลอกออกมาเองแล้วค่อยแกะนะคะ เพราะอย่างตอน Constance Slim นะก็ 2 ปีแล้วว่ายังไม่ได้แกะยังโอเคอยู่เลย แล้วเคยเห็นคลิปคุณBag Boy Channel นะคะเขา unbox ก็ปรากฏว่าเขาไม่ได้แกะมาเกือบ 10 ปี แกะแล้วมันก็ไม่ได้มีรอยอะไรบนฮาร์ดแวร์นะคะ มาดูกันตื่นเต้นมากเลยนี่นะคะ ก็ตามเคยนะไอ้แก๊ง To Go เนี่ยมันไม่มีถุงผ้าใส่กระเป๋านะคะ ก็จะเปิดมามี felt อยู่นะคะ แล้วก็จะมีถุงผ้าใส่สายเข้ามา คราวนี้คือคุณ SM แทบจะไม่ต้องขายมากนะคะ เพราะว่ามันก็คอนเซ็ปต์คล้ายๆเจ้า Kelly to Go ที่เราได้นะเขาก็สอดสายให้เราดูแบบนี้ แค่สอดเฉยๆนะคะ เวลาในร้านนะเขาจะสอดเฉยๆ จะไม่ใส่ลงไปนะคะ กันไอ้เจ้าตัวหนังเป็นรอยนะนี่คือได้มายังไม่ได้ใช้เลย รอมา unbox ให้เพื่อนๆดูนะคะ มันก็จะได้ลุคแบบยาวๆได้นะคะ แต่ว่าเราอ่ะชอบลุคสั้นๆมากนะคะ ซึ่ง SA ก็คล้องสายให้ดู อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ถาม SA ว่าเราไปคล้องสายอย่างนี้กับเจ้า Kelly to Go นะคะ แต่ว่ามันยังแบบเวลาเปิดบางทีอ่ะ มันจะไปเล่นกายกรรมลงมาอย่างนี้เลย ตึ๊ดๆลงมาอย่างนี้เหมือนใครเล่นโยคะไฟนะคะก็คือแบบตกผ้าลงมาอย่างนั้นเลยนะ เราก็ถามว่ามันเราห้อยผิดหรือเปล่าเราคล้องผิดหรือเปล่า SA ก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเราก็แบบดูกระเป๋าต่อนะคะ SA ก็เลยเห็นเราถามคำถามนั้นไปก็เลยถามคำถามว่าตกลงคุณตารับไหมคะแล้วก็รีบบอกรับค่ะรับค่ะแล้วก็เล่าให้นางฟังนะคะว่าเราอะไปซื้อสายข้างนอกนะคะที่เป็นแบบสั้นมาใส่เองแล้วเราก็วางแผนจะซื้อสายข้างนอกนะคะแบบสั้นมาใส่ให้เจ้าตัวนี้เหมือนกันเพราะเราชอบแบบ ลุคสะพายข้างที่มันขึ้นมาหน่อยคิดว่าพอตอนนี้เราแบบค่อนข้างอินกับทรง East West นะคะเห็น Constance Elan เห็น Kelly Elan แล้วอยากได้นะคะแต่ว่าอันนั้นมันนับเป็น quota bag ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบมันค่อนข้างเกินเอื้อมแล้วยอดมันสูงเกินไปสำหรับกระเป๋าที่ยังไม่ได้ชอบสุดๆขนาด Birkin Kelly นะคะการได้ตัวนี้มาประยุกต์เองก็คือตอบโจทย์เรามากๆเลย แล้ว ที่แอบ ชอบเจ้า Constance to Go มากที่เราคอยนะคะเพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวมันหนากว่ากันเยอะเลยอะ ให้ดูนะคะนี่เป็นแบบรีวิวคร่าวๆเนาะเอาเดี๋ยวความจริงอะเจ้า Kelly to Go มันแคบกว่านี้นะ เพราะว่าถ้ามาตามจริงๆของเขาอะสายเขาจะต้องปิดแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ปิดแบบนี้พอไปใช้งานแบบไปช้อปปิ้งทั่วไปอะมันใส่ของได้น้อยมากต้องจัดระเบียบมากกว่าจะใส่เข้าไปได้นะคะนี่คือตามจริงของเขานี่ค่อนข้างแคบเลย เราก็เลยมาใช้อีกวิธีนะคะใช้โดยการเอาเจ้าสายเข้าไว้ข้างใน นี่เอาสายเข้าไว้ข้างในแบบนี้มันก็จะปิดเปิดง่ายกว่าเพราะเวลาเปิดปิดก็คือเหมือนแบบชั้นเดียวนะคะไม่ต้องคอยเอาสายเข้าอีกทีก็ตื่นเต้นกับการจะได้ใช้งานเจ้า Constance to Go นะคะเพราะว่านอกจากมันแค่เปิดปิดง่ายๆอย่างนี้อยู่แล้วนะคะข้างในก็คือแบบกว้างกว่าเยอะเลยแถมข้างหลัง ก็มีช่องใส่บัตรด้วยนะคะก็แบบดีใจมากๆนะคะเหมือนอันนี้ SA ให้เป็นของขวัญนะคะก่อนจากกันนะคะอันนี้เราทำแทรกเพิ่มมานะเทียบกันให้ดูเทียบให้ดูเลยนะคะว่า2สีมันต่างกันยังไงนะคะทางนี้นะคะเป็นสีทอฟฟี่อันนี้เป็นสีโกนะคะก็คือจะต่างกันนิดนึงนะคะตัวสีทอฟฟี่นะคะจะออกเหลืองมากกว่านะคะเรา แอบคิดว่าสีทอฟฟี่มันเข้าง่ายกว่าในสไตล์เรานะคะแต่ว่าพอมาเป็นไซส์ใหญ่ๆเราว่าสีโกมันสวยกว่านะคะไม่งั้นมันดูมีเหลืองเยอะมากเกินไปแต่ว่าทั้งสองสีก็คือน่ารักมากๆเลยแล้วก็ดีใจมากที่ได้ Gold on Gold บน Epsom มานะคะเพราะว่าถ้าบน Togo เราว่า Gold มันเข้มไปนิดนึงสำหรับความชอบของเราตอนนี้นะคะ Gold on Gold บน Epsom ก็คือสวยผู้ดีคุณหนูมากๆเลยค่ะนี่เผื่อใครได้ offer ต้องเลือกระหว่าง Toffee กับ Gold นะคะมาเทียบกับคลิปนี้ได้เลยค่ะก็มีตอนที่คุยกับเพื่อนอะแล้วเพื่อนแนะนำอะว่า ให้ขอ Birkin Kelly ไปแต่เพื่อนก็บอกว่าเขาจะออกเมื่อไหร่เดือนเมษาหรือเปล่าแล้วก็บอกไม่ใช่ปลายเดือนมีนานี้แล้วนะคะ เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเขาไม่น่าหา Birkin หรือ Kelly ให้ได้นะคะ ตอนนั้นก็แอบใจแป้วไปว่าทำไมอ่ะ SA บอกเรากระทันหันขนาดนั้นนะคะ เราแบบ คือเราก็ไม่ใช่ลูกค้า VIP เขาอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่ามันก็กระทันหันขนาดมันก็แอบเสียน้อยใจเสียใจนิดนึงนะคะ ก็พอไปรู้เหตุผลส่วนตัวของเขานะคะ เราก็เข้าใจเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะเราก็เคยเจอแบบนั้น แล้วมันทำให้จากที่เขาเคยคือเขาเหมือนวางแผนจะออกอยู่แล้วแต่มันเป็นระยะเวลาอีกสักเดือน 2 เดือนเนี่ย แต่มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้มันต้องกระทันหันจริง ๆ ซึ่งเราก็เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นกับตัวเองนะคะ ก็เข้าใจได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้น้อยใจไม่ได้อะไรแล้ว แล้วหลังจากได้ Kelly to go มาแล้วนะคะ ก็เอสถามว่าอยากได้อะไรอีกหรือเปล่านะคะ ตามสไตล์นางนะคะ แล้วก็บอกว่าแล้วก็นั่งคิด list ในหัวนะคะ ว่าสิ่งที่อยากได้จริง ๆนะคะ เพราะว่ามันเกินงบไปเยอะแล้วสำหรับปีนี้คืออะไรก็คือเจ้า sushi tray ค่ะ ซึ่งเป็นแบบ mosaic sushi tray ราคาค่อนข้างดีสำหรับ Hermes เลยนะคะแล้วปรากฏว่าถามตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ก็ยังไม่มีค่ะ แต่นางหยิบตัวนี้มาให้แทนนะคะ มาเปิดดูแล้วก็ชอบมากนะคะ ก็เลยเอามาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เอ๊ะ มากับหัวไหม ทาดา อันนี้ขอถอยมาก่อนนะ กลัวทำมันตกแล้วแตก นี่ค่ะ อ้าวทำไมมันกลับหัวหลายรอบอ่ะ นี่เปิดมาอย่างนี้กลับหัวอีกแล้วอ้าว นี่นะคะก็คือไซส์เดียวกับ sushi tray ของโมเสกที่เราถามไปนะคะ แต่ลายเป็นม้านะคะ ทำไมราคาแพงกว่า 2 เท่ากว่าเนี่ย แต่ว่าก็โอเคนะ คือเปิดแล้วคือชอบมากสวยมากนะคะ ก็เลยเอามา สิ่งที่เอามานะคะ ก็คือเนี่ยใส่แหวนใส่ตุ้มหูไว้ในตู้นะคะ ใส่กำลิงดังดี เพราะก่อนหน้านี้เห็นเป็นพวก ashtray นะคะ ที่เขี่ยบุหรี่ไกลๆอันนั้นมันใหญ่ไปแล้วว่าถ้าเป็น sushi tray มันน่ารักกว่า ซึ่งชื่อเป็นทางการในเว็บอะไม่เคยเห็นคำว่า sushi tray นะ ได้ยินคุณเอ็ดดี้จากเอ็ดดี้โบยาดพูดคนแรกนะคะ แล้วจากนั้นอะเวลาไป search ใน Google อะถ้า sushi tray Hermes มันก็รู้นะว่าคือตัวนี้มันก็ขึ้นให้ถูกนะว่าเป็นทรงนี้ อ๋อแล้วก็เรื่องแหวนนี่ก็ตลกดีคือวันนั้นอะวันที่ไปตอนแรกนึกว่าจะต้องปิดยอดใช่ไหมคะก็ใส่ทุกอย่างที่มีที่เป็น Hermes นะคะเพื่อเตือนสติตัวเองว่าอย่าซื้ออะไรซ้ำๆนะคะปกติเราจะไม่ค่อยชอบใส่แหวนกับนาฬิกาพร้อมๆกันนะคะวันนั้นก็คือใส่ทั้งแหวนทั้งนาฬิกาทั้งตุ้มหูเลยค่ะ แล้วก็ช่วงหลังนะคะเราไม่ปกติไม่ได้ใช้น้ำหอมนะแต่ว่าเพิ่งไปงานโจมาโลกับเพื่อนนะคะมาแล้วก็โดนป้ายยาชอบมากๆก็เลยคิดว่าจะลองเปิดใจให้กับน้ำหอม Hermes ดูนะคะ ก็เลยไปลองกลิ่นมาซึ่งลองไปหลายกลิ่นมากนะคะก็แบบไม่ชอบสักทีก็เริ่มแบบจะถอดใจแบบไม่เอาแล้วค่ะเอจะบอกเดี๋ยวนะคะเสนอกลิ่นนี้ให้ซึ่งเป็นกลิ่นที่ถ้าไม่ชอบทุกกลิ่นที่เสนอมาแล้วอะลูกค้ามักจะลงเอยที่กลิ่นนี้นะคะก็คือจะเป็นกลิ่นแนวดอกไม้หน่อยๆนะคะกลิ่นแรกๆที่เขาเสนอให้เราอะมันจะค่อนข้างฉุนไปสำหรับมือใหม่ที่ไม่ได้ใช้น้ำหอมอย่างเรานะคะ packaging อะมันน่ารักมันผูกโบมาใช่ไหมคะแต่เราแอบไม่ชอบที่มันมีพลาสติกอะค่ะเรารู้สึกว่า พลาสติกมันแอบโชคร้ายเนาะเพราะว่าการ single use plastic หรือพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยทำให้มันดูเป็นผู้ร้ายในสายตาเราสายตาของแบบมนุษย์ทั่วไปนะ แล้วตัวพลาสติกเองอะมันก็เลยแบบเป็นวัสดุที่มันดูไม่ luxury เท่าไหร่นะคะ การพอ packaging แล้วมีพลาสติกหุ้มมา มันก็เลยดูแปลกๆทั้งที่ความจริงมันคือแบบเหมือนเป็นสื่อว่าแบบมาอย่างดีนะจ๊ะ ไม่โดนฝุ่นไม่โดนอะไร เพราะเราจำได้ว่ากระเป๋า Birkin ของเรา มันก็seal พลาสติกให้มาแล้วก็ SA มาเปิดให้ดูเหมือนกัน แต่ว่าในโลกของ luxury อ่ะพลาสติกมันดูไม่ luxury ไง อย่าง Jo Malone มันก็จะใส่กล่องมาแล้วก็เปิดข้างในนะคะ มันมีตัวแถมอยู่ข้างในด้วยเนาะ แต่ว่าตัวนี้มาเปิดพร้อมกันไปเลย พร้อมกัน เดี๋ยวขอเวลาแกะพลาสติกนอกจอหน่อยนะ มาแล้วมีวิธี recharge refill ด้วยอ่ะ เดี๋ยวไว้เข้าช็อปครั้งหน้าจะไปถาม SA ว่ามันมีตัว refill ขายด้วยเหรอ ซึ่งตอนมันมีขาย 3 ไซส์นะคะ ไซส์ 30 ไซส์ 50 ไซส์ 100 ตอนที่ลองอ่ะก็คือชอบกลิ่นนี้นะ แต่ยังไม่ได้ชอบขนาดตอนปิ๊งกับเจ้า Jo Malone นะคะ ก็เลยเลือกเอาไซส์ 50 มานะคะทั้งที่ที่จริงแล้วอ่ะ เพิ่มเงินอีกแค่ 10-20%อ่ะ ได้ไซส์ 100 มาเลย คือเพิ่มเงินอีกแค่ 10-20%แต่ได้ของเพิ่มมา 100%นะคะ เออ ตอนนั้นถ้าเห็นขนาดขวดอาจจะเลือก 100 มานะ ขวด 50 นี้ก็ดูเล็กเหมือนกัน มันชอบอะแต่มันไม่ได้ชอบขนาดที่มั่นใจว่าจะใช้หมดขวดใหญ่นะ มาลองพ่นดู กลิ่นมันหอมๆเย็นๆนะคะ ตอนในช็อปอะคือไม่มั่นใจใช่ไหมคะว่าจะใช้หมดหรือเปล่า แต่ด้วยความที่แบบลองใส่ tester มาแล้วพอออกจากร้านอะก็เอา tester ใส่ถุงมาแล้วกลับมาบ้าน tester มันยังติดอยู่ในถุงใช่ไหมคะพอใส่เข้าไปในตู้อะอีกวันเปิดตู้มาคือกลิ่นหอมมากแอบเสียดายที่ไม่ได้ซื้อ 100 นะคะเนี่ยไม่เชื่อ SA อีกแล้วอะเวลาไม่เชื่อ SA แล้วชอบกลับมานั่งเสียใจทีหลังอะก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบแอบเสียดายคือเราเสียดาย SA มากขึ้นแล้วรู้สึกว่า SA คนนี้ช็อปกันมาจนแบบรู้ใจเราอะแล้วนางก็แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆ เวลาคือโอเค SA Hermes SA ทุกอย่างที่เป็นเซลล์อะเขาก็ต้องขายของเพื่อเขาทำยอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เราว่าเซลล์ที่ดีอะก็คือจะแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าจริงๆ แล้วให้ลูกค้าไปตัดสินใจเองว่าชอบไม่ชอบโดยบอกข้อมูลครบทุกด้าน ซึ่งเราว่า SA คนนี้เป็นอย่างนั้น แล้วก็รู้จักนิสัยเรา แล้วก็รู้ว่าเราชอบไม่ชอบแบบไหนนะคะ คือแบบเหมือนหวังดีกับเราจริงๆนั่นแหละเซลล์ที่ดีคือหวังดีกับลูกค้าอย่างจริงใจนะคะ ก็เสียดายนางมากเลยนะคะ ก็แอบหวังว่านางจะกลับมาในอนาคตนะคะโอ้ลืมบอกชื่อกลิ่นตัว Jo Malone นะคะ ก็คือ Wood Sage กับ Sea Salt นะคะส่วนเจ้าตัวนี้ออกสวนๆเหมือนกัน แต่ว่าคนละแนวนะคะกลิ่นไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ ให้ดูชื่อแล้วกันนะ ไม่สามารถอ่านชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสให้ได้จ้ะ เดี๋ยวแถมกล่องให้ด้วยเอากล่องหาเอา แถมกล่องให้ด้วยนะคะ นี่เขาชื่อนี้นะคะ ใครชอบแนวสวนๆแนวกลิ่นเบาๆนะคะ ก็คือแนะนำลายนี้ของ Hermes เลยค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงคะ ใครเคยเจอประสบการณ์เปลี่ยน SA กันบ้าง เจอแล้วเป็นยังไง SA คนใหม่นับยอดต่อให้ไหม หรือว่าต้องไปทำยอดใหม่กันมาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็สำหรับเทปหน้าๆนะคะ เราว่าก็อาจจะมีเบาเรื่องการซื้อลงเนาะเขาแบบทะลุยอดไปแล้วปีนี้แถมช่วงนี้ทรัมป์มานะคะ tariff เป็นอย่างนี้นะคะ ก็มันเป็นช่วงที่หุ้นตก ซึ่งก็เป็นโอกาสให้ในการลงทุนเนาะต้องดูให้ดีๆว่าชอบไม่ชอบตัวไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีคลิปอีกเยอะนะคะ ที่อยากมาทำแชร์ให้เพื่อนๆ แต่อาจจะยังมีแนว unboxing เหลืออยู่อันหนึ่งนะคะ รอของมา แล้วก็อยากทำแบบรีวิวการใช้กระเป๋า Hermes นะคะ แล้วก็มีรีวิวเจ้าพิโคตินนะคะ ที่ติดไว้ว่าจะมาทำสิ่งที่เราสงสัยมานานแล้วนะคะ ใครสนใจอยากดูนะคะ กด subscribe ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการสนับสนุน Ivory and Walnut แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ